สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เราเข้ามาสู่เกม Point Blank เกมยศกระโหลกโหดโหดกว่ายศดอก ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คุณเห็นยศผมไหม ผมไม่ยศขีดแล้ว กว่าผมจะขึ้นมายศเดียได้โอ้โหผมเจอแต่ไอ้พวกยศบ้างโอ้โหโคตรแม่นน่ะ แม่งยิงแต่หัวมันไม่ยิงตัวเลยอ่ะ ผมนึกว่าเกมนี้มันจะเผาๆไปแล้วแต่แต่ที่ไหนได้โอ้โหแม่งชุมนุมยิ่งกว่าชุมนุมอีก โอ้โหโอเคโอเคขอหาห้องก่อนหาห้องก่อนมา มาด่าสไนมา ไม่รู้เป็นไรวันนี้มันแจกมีดไอเนี่ยแจกไอมีดไอเนี่ย เลเซอร์เนี่ย เดี๋ยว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  สัตว์ สัตว์มันด่านสไน แล้วผมลองเติมไปละ เกมนี้เติมเติมน้อยๆก็เล่นสนุกได้นะเนี่ย มาดิ มา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อุ้ยเหี้ย วันนี้ต้องเตรียมใจเลยว่าโดนมีดเหลาเป็นเรื่องปกติเลย ตายโอ้โห มาดิ มันไม่ตายวะเฮ้ย เหี้ยแม็กบด โอ้โห อะไรกันนะกันด่าวะเนี่ยโอ้มึงจะเอากับกูอย่างนี้ใช่ไหม ไอสัตว์มึงจะเกลียนกูอย่างนี้ใช่ไหม ไอเหี้ย มามา มึงมีคนเดียวไง มา ใจเย็น โอ้โห กูเริ่มจะงอแงแล้วนะ แม่งแจกมีดแม่งก็เล่นแต่มีดไอ้เหี้ย อืม ไอ้ที่หนึ่งฝั่งโน้นเนี่ยมัน มันจะเข้าห้องสไนมาเกียนเฉยๆใช่ไหม มึงจะเอากับกูใช่ไหมฮะ มึงจะเอากูใช่ไหม มึงจะเอากับกูใช่ไหม ไอ้สัตว์เอ้ย เออ เอาปืนหน่อยดิ เอาแกเอาแกเอาแกไอ้แกไอ้สัตว์นี่ไงอะ มึง กูจะงอแกแล้วนะ ไอ้เหี้ย มา
Kill.
ไอ้สัตว์มึงจะเอากูใช่ไหม
Chain stopper.
เนี่ยกูบอกเลยตัวกูเนี่ยของเกลียดเต็มตัว
Chain killer.
สัตว์บ้าสนงสนายเหี้ยอะไรไรสาระ
Chain slugger.
มึงจะเอาใช่ไหม มึงเนี่ยเอามึงก่อนเลย ไปไหนไปไหน สัตว์
Chain slugger.
เออมามาไอ้สัตว์มาดิ
Chain slugger.
ไอ้เหี้ยเกลียนกูรักใช่ไหม มามาดิมาดิ โอ้ย สัตว์ไอ้เมื่อมึงเกลียนกูนักกูว่าเอาพวกมึงมั่งมางอแงแล้วเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ย อืม มามาสัตว์มา ฮือฮือตาย ระเบิด โอ้ย ประเด็นคือแม่งคลิกซ้ายก็โคตรแรงเลยเหี้ยมันดาบเลเซอร์
Headshot.
โอ้ย ไอ้ห่าเนี่ยคนไทยแน่นอน ไอ้ที่อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ อย่าขยับดิ อย่า บอกว่าอย่าขยับ นิ่ง อยู่นิ่งๆ ไอ้เหี้ย นิ่ง นิ่ง ไอ้สัตว์เลย
Stopper.
ไอ้สัตว์เลย เออมึงสไนกันอย่างนี้สิวะ อือลงไปไหนล่ะ โอ้ย อืม อืม มือไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ เอาสักลูกไหม เอาสักลูกไหม
Chain stopper.
Chain killer. Chain killer.
อือมา
Chain killer.
อือ อืออือไปไหนมาดิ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 
Helmet protection. Chain killer.
เอ้ยเอ้ย
Chain slugger.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย แพ้
Red team win.
สัตว์ขอยตาขอยเกมขอยเกมมาหมดหัวแตกมาโอ้โหเหี้ยนานเหลือเกิน มึงจะเล่นเอาโล่หรือไงเนี่ย เอาเอาโอ้โหไม่งคนเดียวยิงไปยี่สิบกว่าตัว เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่สาวเดี๋ยว โอ้โหเฮียจิตใจแบ่งมงมงมัน มา มาดิวะ มาดิ เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮียนี่แก ไอเฮียเนี่ยโคตรโหดเลยท่านผู้ชม แน่แน่แน่ไอไอเนี่ย ไอสองเงินนะโคตรโหดเลย โอ้ย
Helmet protection.
โอ้ย โอ้มาดิ มึง มึง มึงนี่มากเลยใช่ไหม ไอ้สัตว์ กูอยู่นั่นแน่โล่เนี่ย โอ้ย
Headshot. Chain headshot.
แยง headshot
Chain headshot.
แยง headshot
Chain headshot.
เจ๋ง headshot
Chain headshot.
เจ๋ง headshot
Chain headshot.
เดี๋ยวพี่พี่ด้านในพี่ อยู่เฉยๆนิ่งๆ โอ้โห ไม่หน้ากากหลุด ไม่แตกอะ
Chain headshot.
นาเกะตักตักเลย
Helmet protection. Chain headshot.
เจ๋งเฮจ้า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้มันไม่มันยังไงก็ไม่รู้มาห้องนี้ว่ะโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยห้องนึงก็นานห้องนี้ก็ไวเหลือเกิน อ่า โอ้ยเหี้ย แตก โอ้ สวยพี่สวย
Headshot.
โอ้ยปืนเนี้ยโคตรแรงอ่ะแต่ข้อเสียมันคือแม่งดีดที่ผาย โอ้โห ปืนแม่งดีดชิบหายเลย โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยปืนดีดที่เหี้ยเลย โอ้มึงจะเอามีดมาฟันกูเลยเหรอเนี่ย
Double kill.
มึงจะหยาบกันเกินไปละ ขอหิวก่อน เอา สัตว์เธอไม่หยิบกันนักเหรอ
Double kill.
เออมีดเหรอ เหี้ยจะตาย
Triple kill.
มาดิตายกู
Chain killer.
อ่อยดิเออกี่เก่าไว้เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย มันแรงก็จริงแต่แม่งดีดชิบหายเลยปืน แม่งฝั่งนู้นแม่งไม่ออกจากฐานเลย
Double kill.
ดิมึงไม่ออกจากฐานพวกกูก็บุกเขาจะอันฐานนะเอา ขอภารกิจสักตัวดิเฮ้ย เฮ้ยขอภารกิจสักตัว ไปแย่งกูทำไมเนี่ย เออ
Headshot.
แตก โอ้ย จบไวจังวะเกมแต่ละเกมนะฮะอ่าขอ snipe อีกสักด่านเดี๋ยว ใช้ snipe วะเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยมันใช่ snipe จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยถือมีดกันมาเป็นระดาวเลยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ย
Double kill.
ไอ้เหี้ยด่าน snipe เนอะเฮ้ย เกรงใจกันมั่งไอ้งามหน้า
Triple kill.
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งเลือดร้อยยี่สิบแน่เลยหรือร้อยสามสิบ
Triple kill. Chain stopper.
เออ หลอยแม่งเลย โอ้ มึงไม่ตายได้ยังไงไม่ตายได้ไง โอ้มึงจะเอาใช่ไหมหนีใช่ไหมมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย
Chain killer. Headshot.
โอ้ย เดี๋ยวถ้าเกิดมึงฟักมีดกูจะฟักระเบิดไอ้งามหน้า โอ้ยมึงอะไรกันนะขนาดเนี่ย เอาดิเอาดิมึงฟักมีดกูฟักระเบิด
Double kill.
โอ้ย มึงฟักมีดกูฟักระเบิดปะ ไอ้เหี้ยมีดเป็นไก่ขวา อือ
Double kill.
จัดเอาไปสองลูก มึงเนี่ยผิวเหลือเกิน ผมไม่ตาย มาตายลูกมา มึงมา
Kill. Red team win.
เฮ้ยเหนื่อย โอเคท่านผู้ชม ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะไม่รู้เป็นบ้าอะไรกันนะกระดาเล่น snipe แต่เสือกแม่งฟักแต่มีดโอ้แจกมีดมาแม่งใช้คุ้มกันเลยโอเคโอเคบาย